สวัสดี สวัสดีทุกๆท่าน ทุกๆพลังงานที่ผ่านเข้ามา พบเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้แม่หมออยากจะมาขอถามไพ่สำหรับคนที่ อาจจะรอใครสักคนนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตนะคะ จะรอคอยก็ดีหรือสำหรับบางคนไม่ได้รอคอยก็ดีนะคะ แต่ว่าบังเอิญมันมีเข้ามานี่แหละค่ะ เออ มันเป็นช่วงที่ มีใครบางคนหรือใครสักคนนะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย ในด้านของความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ อยากทราบว่า เขาจะเป็นคนประมาณไหน เอาที่บุคลิกภายนอกก่อนเนี่ย เขาจะเป็นคนประมาณไหน นะคะ บุคลิก character ต่างๆนะคะ รวมไปถึง นิสัยใจคอประมาณไหน ถ้าได้รู้จักกันหรือพูดคุยกันแล้วเนาะ เพื่อให้เราแบบ เออ สังเกตได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นข้อสังเกตสำหรับเรา เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ หากใครนะคะที่กำลัง รอคอยใครบางคนนะคะ รวมไปถึงคนที่ไม่ได้รอก็ตามนะคะ แต่มันมีเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเนี่ย อืม มันจะน่ายินดีหรือว่าน่าไปต่อ หรือน่าสานสัมพันธ์ต่อหรือเปล่าอะเนาะ ลองเช็คดูมันจะมีไหม อ่ะ มีแน่นอนแหละนะคะ ในการถามคลิปนี้ แต่ว่า เขาจะเป็นคนประมาณไหนนั่นแหละ คนที่เข้ามานะคะ เอาบุคลิกลักษณะก่อน ขออนุญาตเช็คพลังงานนะคะ บุคลิกลักษณะของคนคนนี้นะคะ รวมไปถึงนิสัย ภายในของเขาด้วย หลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ในวงจรชีวิตคุณมาก่อนแล้วด้วยนะคะ แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าไงคะ อยู่ในวงจรชีวิตแต่ว่าไม่ ไม่ ไม่ได้รู้จัก หรือสนิทสนมนะคะ เป็นการเห็นกันแบบผิวเผิน เต็มที่ก็อาจจะ ได้คุยกันบ้างในบางเรื่องนะคะ เอ่อ อย่างเช่นถ้าทำงานอยู่ในองค์กรเดียวกันก็ ก็เดินผ่านกันนะคะ หรือว่ารู้ว่าอยู่แผนกไหน ทำในส่วนไหนอะไรแบบนี้ แต่เห็นกันอยู่ในองค์กร หรือว่า เอ่อ ทำธุรกิจแล้วเป็นลูกค้านะคะ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันแบบนี้ หากคุณเป็นในส่วนของลูกค้าก็อาจจะเคยเข้าไป นะคะ ติดต่อซื้อขายนะคะ เข้าไปดูสินค้าเขาอะไรแบบนี้ คุณต้องเคยอยู่ในวงจรชีวิตของกันประมาณนี้นะคะ เอ่อ คนคนนี้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวแม่หมอขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก่อน คุณมีเกือบจะทุกธาตุแล้วค่ะ เพราะมีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ อืม ธาตุลม วันนี้ธาตุไฟ อ๋อ ขึ้นค่ะ วันนี้ธาตุไฟขึ้น มีทุกธาตุเลยนะคะ พลังงานตรงนี้เราเห็นว่า มันจะโดดเด่นไปสำหรับคนที่อยู่ในวงจรชีวิตคุณมาก่อนจริงๆแหละนะคะ แต่ว่าแม่หมอขอพูดเป็นสอง part นะคะ กับคนที่ คนคนนั้นยังไม่เคยเข้ามาในชีวิตเราเลย ไม่เคยเห็นกัน ไม่เคยรู้จักกันนะคะ เอา part ของคนที่อยู่ในวงจรชีวิตคุณมาก่อนเนี่ย โดดเด่นไปที่คนที่อยู่ในองค์กรนะคะ ในองค์กรหรือว่า ทำงานร่วมกันนะคะ ร่วมกันหรือเดินผ่านกัน หรือเคยแค่เห็นหน้ากันนะคะ เอาเป็นว่าคุณคุ้นเคยหน้าคนคนนี้แล้วกันนะคะ มันจะมีนะคะที่เป็นไปได้ว่าจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เอ่อ เราเห็นคนประเภทนี้เนาะ คนคนนี้ เป็นคนที่มีความจริงจังแน่นอน คุณจะเห็นแล้วก็สังเกตได้นะคะ เราจะเห็นคนคนนี้ไม่ค่อยมีการยิ้ม แย้มบนใบหน้านะคะ ยิ้มอาจจะไม่เก่ง เห็นที่ไรดูเครียดตลอดนะคะ เครียดแบบในเชิงของการจริงจังที่จะทำอะไรนะ ไม่ใช่เครียดแบบเห็นที่ไรก็โอ้พลังงานลบเหมือนชีวิตดราม่าอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่ดูว่าเขาจริงจังเวลาเขาทำงานนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเข้า เข้าสู่โหมดทำงานเนี่ย ดูขยันขันแข็ง ดูใส่ใจ ดูโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เหมือนจะไม่ค่อยสนใจอะไรรอบๆตัวเลยนะ เราจะเห็นคนคนนี้นะคะ นี่คือเสน่ห์ของเขานะคะ แต่คราวนี้พอเวลาเขาเข้าสังคมเนี่ย เขาจะดูมี character อีกแบบหนึ่งทันที เหมือนเขาทิ้ง เอ่อ ตัวตนตรงนั้นไป ไอ้จริงจัง ไอ้ขยัน ไอ้โฟกัสอะไรที่อยู่ข้างหน้าอย่างเดียว เหมือนไม่สนใจอะไรนะ เขาทิ้ง character ตรงนั้นไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ เราจะเห็นว่าเวลาเขาเข้าสังคมเนี่ย ดูเขาเหมือน กลายเป็นเหมือน มนุษย์สังคมอ่ะ เออ กลายเป็นเหมือนมนุษย์สังคม แล้วก็การปฏิสัมพันธ์ก็ดีเยี่ยมด้วยนะคะ เออ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการวางตัวดูสนุกสนานจังเลย ทำไมดูไม่เห็นเหมือนคนคนนั้น บางทีเรายังรู้สึกประหลาดประหลาดใจด้วยซ้ำว่า เฮ้ย คน ที่ เราเห็นดูเขาจริงจังกับอะไรหลายๆอย่าง ดูเหมือนไม่เอาอะไรเลย ดูเหมือนไม่ ไม่ ไม่ใช่คนกินคนเที่ยวหรือว่าคนสนุกสนานสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ แต่คราวนี้พอมาเข้าปาร์ตี้อย่างเงี้ย หรือว่าอยู่ในโหมดของผ่อนคลายที่ไม่ใช่เรื่องงานเนี่ย กลับ กลับดู ปฏิสัมพันธ์ได้เก่ง แล้วก็ ดูจะ อืม เป็นนัก entertain ได้นะคะ สำหรับหลายๆคนนะคะ คนคนนั้นของคุณที่จะเข้ามาเนี่ย เออ คนคนนี้เขา เขาดูมีความ เขาเรียกว่ามีความ อิสระนะคะ อิสระใน ในความรู้สึกในความคิด ดูมีความสบายใจนะคะในช่วงเวลานี้ ก็ก็แน่แหละเนาะมันมันดีสำหรับคุณน่ะต้องบอกว่าถ้าเราเจอพลังงานแบบนี้มันดีเขาเพราะว่าเหมือนว่าเขาไม่ได้หิ้ว เรื่องดราม่าหรือว่า เอ่อ อะไรที่มันเป็นปัญหาติดตัวเขามานะคะเพื่อมาส่งผ่านต่อให้กับ สังคมใหม่ เออหรือว่าบุคคลใหม่ๆในชีวิตเขาอะดูเหมือนว่าเขาจะเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง ในชีวิตเขาออกได้ค่อนข้างเยอะนะคะเรื่องที่เป็นปัญหานะ เออเรื่องที่เป็นปัญหาเป็นดราม่าทั้งหลายนะคะพลังงานลบตรงเนี้ยเราเราเห็นว่าเขาน่าจะ ผ่านอะไรมาช่วงหนึ่งแล้วแหละมันมันเคลียร์ออกไปหมดแล้วอยู่ในจุดที่ค่อนข้างมีความสบายใจกับตัวเองแล้วก็ในด้านของชีวิตส่วนตัวพอสมควรเพราะนั้นเวลาเขาเข้ามาเราจะเห็นว่าคนคนนี้ดู ดูทำให้เรารู้สึกสบายใจได้ด้วยนะคะเราจะรับพลังงานตรงนี้ได้นะคะถ้ามีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เราจะรู้สึกว่า เอ่อ เขาค่อนข้าง ต้องบอกว่า ในช่วงระยะแรกๆนะคะเขาจะดูเหมือนคนที่ไม่ค่อยให้ใครเข้าใกล้เขา เขาจะดูมีอาณาเขตของเขาเขาจะดูเหมือน เอ่อเว้นระยะห่างเก่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเพราะนั้นถ้า ก่อนหน้านี้เรากับเขาเนี่ยจะไม่ได้ สนิทสนมหรือว่าไม่ได้มี เหตุการณ์อะไรต้องเข้าไปคุยกันได้ก็ไม่แปลกอะนะด้วยด้วยด้วยการวางตัวของคนคนนี้แล้วก็ เขาก็มีเจตนาตรงนั้นด้วยแหละค่ะว่าไม่อยากจะสุงสิงกับใครในรูปแบบของความสัมพันธ์นะคะก่อนหน้านั้นเนาะ อืมเพราะนั้นเขาจะมีการเว้นระยะห่าง กับทุกๆคนได้ดีนะคะโดยเฉพาะอะไรที่เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของ เอ่อชู้สาวนะคะอะไรแบบนี้เนาะอืมเขายังเหมือนยังยังไม่ต้องการไม่ใช่ไม่พร้อมนะคะยังยังไม่ต้องการนะคะ เหมือนคนที่กำลังที่จะ ด้วยตัวเขานะ อยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานซะมากกว่าเขาเอาตรงนั้นเป็น หัวข้อแรกนะคะในชีวิตของเขาแล้วก็อยู่ในจุดที่กำลัง make money เลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่าขยันด้วยคนคนนี้มีความขยันสูงเพราะว่าเขามีเป้าหมายแล้วไงคะ อยาก make money แล้วก็ อืมอยากประสบความสำเร็จในในงานที่ทำอ่ะคือประสบความสำเร็จตรงเนี้ยก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปสูงขนาดไหนนะแต่หมายถึงว่าอยากจะทำงาน หน้าที่ที่เขารับผิดชอบน่ะให้ออกมาได้ดีนะคะแล้วก็ให้ทันเวลาแค่นั้นเองคือทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองรับผิดชอบแล้วมันไม่พลาดไม่เสียหายหรือว่า ไม่ก่อเกิดปัญหาตามมานะคะให้ตัวเองต้อง เอ่อดูแย่ด้วยนะคะเพราะเป็นคนที่ดูมีความรับผิดชอบมากนะความขยันเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว เออขยันเก็บเงินเก็บทองขยันสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้อืม เราจะเห็นความโดดเด่นที่ เขามุ่งมั่นน่ะ เราจะเห็นพลังงานของความมุ่งมั่นแล้วก็ใส่ใจ ต้องบอกว่าเป็นคนละเอียดมากนะคะ เวลาทำงานอะไรความใส่ใจใน ใน ในบริบทเนี้ยของคนคนนี้ เขาจะมีความละเอียดกับการทำอะไรในทุกๆเรื่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้รู้จักเขานะคะ ให้สังเกตได้เลยข้อนี้ว่า เขาจะดูใส่ใจ แล้วการใส่ใจตรงนี้ยัง ยังไม่ ไม่ ยังไม่ได้แปลนะ นี่ยัง ยังไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องรู้สึกสนใจหรือว่ารู้สึกพิเศษนะ แต่หมายถึงว่าเขา อยู่ในโหมดไหนเขาก็จะใส่ใจ กับเรื่องนั้นๆเลยนะคะ ใส่ใจทุกเรื่องอะ ต้องบอกงี้ เพราะฉะนั้นถ้าเขารู้จักคุณเนี่ย แล้วเขาใส่ใจในตัวคุณขึ้นมาเนี่ย นั่นคือตัวเขานะ นั่นคือนิสัยของเขานะ อย่าเพิ่ง เราอย่าเพิ่งแบบตัวลอยไปก่อน โอเคไหมคะ ให้เราแบบ เอ้ย วางตัวนิดนึง วางตัวนิดนึง เพราะแน่นอนค่ะว่าเขาเข้ามาแล้วเนี่ย มันต้องเกิดโอกาสในทางที่ดีกับเรานั่นแหละ แต่คราวนี้อยากจะให้เราแบบ เอ้ย วางตัวน่ารักเหมือนที่เราเป็นไปก่อนนะคะ เราต้องดูเชิงเขาไปก่อน เพราะว่าคนคนนี้อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้โฟกัสความสัมพันธ์มาอันดับหนึ่งนะคะ เขาไปโฟกัสในด้านของการทำงานทำเงินนะคะ เอ่อ เพราะว่าอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวในอนาคตแหละ เรามองเห็นนะคะ ก่อนหน้านั้นชีวิตเขาไม่ได้สุขสบายนะคะ ต้องบอกว่า ก็เลยไม่แปลกว่าทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับ ความมั่นคงตรงนี้นะคะ เขาก็กำลังอยู่ในกระบวนการชีวิตตอนเนี้ย เขาดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะ ต้องบอกว่าเยอะแล้วแหละ เออ แต่คราวเนี้ยมันยังไม่ ไม่อยู่ในจุดที่เขาวางเอาไว้ ยังไม่ถึงเป้าหมายที่เขาบรรลุ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะ หากเกิดขึ้นหรือ หรือรู้จักกันให้เราเข้าใจมุมมองตรงนี้ของเขาเนาะ แล้วอยู่ในรูปแบบเพื่อนกันก่อนจะค่อนข้างดีมากกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาอยากจะมีความสัมพันธ์กับใครก็ได้ เขา เขาจริงๆเขาต้องการนะ แต่คราวนี้เขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ รู้จักกันแล้ว ตกลงในรูปแบบชู้สาวแบบนั้นไปเลย เขาไม่ต้องการแบบนั้นนะคะ แต่แม่หมอมองว่าด้วยสังคมยุคนี้แล้วด้วยมุมมองของเขาอ่ะ เขามองว่าเวลาคนเข้ามาหากันนะคะ ชายหญิงหญิงชายอย่างเงี้ย จะ จะไปไวนะ เขายังไม่ต้องการอะไรที่ไวขนาดนั้นนะคะ เขาต้องการคนที่เข้ามาแล้วเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันแล้วอยู่ในจุดคล้ายๆกันนะคะ เอ่อ แล้วปรึกษาหารือกันได้อะ เออ แบบในเรื่องงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องการจัดการบริหารอะไรหลายๆอย่าง เหมือนว่า เข้ามาแล้วมาในรูปแบบเพื่อนแล้วปรึกษาคุยกันได้แบบนั้นน่ะ เหมือนเรามีเพื่อนดีๆสักคนนึงเนี่ย เนี่ยเขาอยาก อยากได้พลังงานแบบนี้มากกว่านะคะ หากเราเนี่ยเป็นเพื่อนดีๆ ถ้าเราสนใจเขานะ แล้วเรากลายเป็นเพื่อนที่ดีๆ คนหนึ่งของเขาได้บอกเลยนะคะ คนคนนี้ไปยาว ไปยาวมากๆนะคะ แล้วคุณจะ มีความสัมพันธ์ที่ มีใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณจะรู้สึกได้ว่าทำไมเหมือนเขาให้ความสำคัญกับคุณจังเลย เพราะเขาเป็นคนละเอียด ต้องบอกว่าพื้นฐานเขาเป็นคนละเอียด เพราะนั้นเวลาเขาปฏิสัมพันธ์กับเราแน่นอนค่ะว่า เรื่องเล็กเรื่องน้อยในชีวิตคุณน่ะ ที่คุณเองอาจจะไม่ใส่ใจเลยก็ได้ แต่คนคนนี้เขาใส่ใจ เออ เราถึงรู้สึกพิเศษขึ้นมา แล้วหากเขาสนใจเรามากกว่าความเป็นเพื่อนล่ะ คุณจะพิเศษขนาดไหน คุณเข้าใจใช่ไหมคะที่แม่หมอกำลังอธิบายนะ เอ่อ คนคนนี้ต้องบอกว่า เราอยู่ด้วยอะ เราจะรู้สึกสบายใจ ถ้าเราเข้าถึงตัวเขาได้แล้วนะคะ อืม แน่นอนว่าวันที่เราเข้าถึงตัวเขาได้ นั่นคือเขา ลดกำแพงลงนะคะ เขาลดกำแพงลง ตอนนี้เขาเป็นคนที่ตั้งกำแพงกับ กับทุกๆความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าตั้งในรูปแบบที่ไม่เห็นหน้ากันเลยนะ ตั้งในจุดที่อย่างที่บอกว่าเว้นระยะห่างกับแต่ละคนน่ะ เขาเว้นหมดแหละค่ะ แต่ว่า ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะห่างแค่ไหนกับเขาอะนะคะ เออ เขาเป็นคนรักษาระยะห่างได้ค่อนข้างดี คนคนนี้นะ แต่คราวเนี้ย ถ้าในเมื่อเขาเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วนะคะ แปลว่าเขาก็ลดกำแพงตรงนั้นกับตัวคุณ นึกออกไหมคะ เออ พอลดกำแพงแล้วอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ตามหน้าไพ่เลยนะคะ เรา เป็นเพื่อนที่น่ารักสำหรับคนคนนี้ได้ไหมนะคะ เป็นเพื่อนที่น่ารัก เป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนที่พร้อมรับฟัง เป็นเพื่อนที่อยู่ในจุดเดียวกันอะ จุดที่กำลัง จุดที่เขากำลังทำอยู่อะ แล้วเรา แล้วเราเป็นในรูปแบบเดียวกับเขาได้เนี่ย ยิ่งดีเลยนะคะ เออ มุ่งมั่นทำงานนะคะ โฟกัสที่การสร้างตัว สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เออ แล้วก็มุ่งมั่นทำงานทำเงินอะไรแบบเนี้ย อืม คุณ ถ้าคุณอยู่ในเส้นทางเดียวกับเขาเนี่ย คุณจะคุยกันได้มีความสุข แต่หากไม่ใช่นะ คุณเลื่อนผ่านได้เลย หากไม่ใช่ คนคนนี้เขาก็ปฏิเสธแน่นอนในความสัมพันธ์หรือว่าทัศนคติของคนที่เข้ามาที่ไม่ได้เหมือนเขา ปฏิเสธแน่นอน แต่หากคุณใช่นะคะ คุณเป็นคนประเภทประมาณนี้ คล้ายๆกัน คล้ายคลึงกันนะคะ คุณไปต่อได้แน่นอนนะคะ กับความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วบอกเลยนะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้ ถ้าผ่านจุดที่เป็นเพื่อนแล้วอะ คุณทั้งสองคนน่ะ จะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบ คุณเคยเห็นคนที่แบบ ช่วยกันทำมาหากินใช่ไหม แล้วเจริญด้วย เพราะมันมี ลักษณะความคิด คล้ายคลึงกันนะคะ ไปในเส้นทางเดียวกันน่ะ มุมมองเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะ มันจะช่วยกันหากินได้ดีอยู่กันแบบเพื่อนจริงๆ เป็นคู่รักแบบเพื่อนนะคะ ทำอะไรก็ค่อนข้างไม่ต้องพูดเยอะนะคะ มัน มันมีความเข้าใจกัน มากพอนะคะ เอ่อ คราวเนี้ยพอทำงานร่วมกัน ทำมาหากินด้วยกันก็ ไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ เออ ไม่ ไม่ ไม่ได้หมายถึงว่าทะเลาะเบาะแว้งแบบแย่ง แย่งอะไรกันหรือ เอ่อ เกิดความไม่เข้าใจกัน ถึงขั้นแตกหักอะไรแบบนั้นนะ ต้องบอก อ่า แต่คราวเนี้ยจะเป็นที่ปรึกษาที่ค่อนข้างดีนะคะ เอ่อ คืออีกคนนึงไม่อยู่ อีกคนนึงทำแทนได้อะไรแบบนั้นเลยนะคะ อืม เพราะนั้นต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีแล้วมันจะโตหรือว่า มันจะมีกินมีใช้นะคะ มีกินมีใช้เพราะว่าพวกคุณมันขยันกันทั้งคู่ไงนะคะ หากคุณเป็นคนที่มีพลังงานใกล้เคียงกับเขาต้องบอกว่าไม่อดตายหรอกค่ะ สองคนนี้นะ แล้ว มันจะช่วยกันจนประสบความสำเร็จในด้านของชีวิตได้ค่อนข้างโดดเด่นมากด้วยนะคะ อืม มีเงินซื้อรถซื้อบ้านสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคุณทั้งคู่ได้ดีมากๆนะ ความสัมพันธ์นะคะ หากเริ่มต้นที่ที่จะเป็น เอ่อ สามารถเป็นเพื่อนกันได้ ซึ่งจริงๆนะ ต้องบอกว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้าเข้ามาในชีวิตเรา แล้วตัวคุณน่ะอยู่ใน part ที่คุณ คุณไม่ได้รอความรักอะ แต่มันมีใครเข้ามาแล้วคุณเป็นเพื่อนกันได้อะ เออ แล้วคุณ คุณ คุณกับเขารู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีแล้ว เอ้ย เป็นเพื่อนที่ดีกันได้ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ แม่หมอต้องเชียร์ความสัมพันธ์แบบเนี้ย เพราะมันมีโอกาสไงคะ เป็นเพื่อนที่ดีแล้วมันพัฒนาไปถึงจุดนั้นได้นะคะ อืม คนคนนี้นิสัยเนาะ บอกไปคร่าวๆแล้วเนาะ เอ่อ ความที่เขาผ่าน ชีวิตที่มัน ยากลำบากมาเยอะนะคะ อืม เขาไม่ดราม่านะ เขาเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะใน ในความยากลำบากนะ ในจุดที่เป็นปัญหา แต่ว่าเขาไม่ ไม่เอาจุดนั้นมาเป็นดราม่า เขาขจัดนะคะ เขาเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดี หรืออะไรที่เขาแบกไปแล้วมันหนักมันเหนื่อย เขาไม่เอานะคะ คน คนคนนี้เขาไม่เอา เขาเป็นคนที่รักตัวเอง มากนะคะ รักตัวเองมากพอที่จะรู้ว่า อะไรที่มันบาดเจ็บ เกินไปนะคะ เขาจะไม่ทำร้ายตัวเขาเองนะคะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าคุณน่ะเป็นคนที่ type เดียวกับเขาอะ แม่หมอบอกว่าไปได้สวยนะคะ แต่หากคุณไม่ใช่คน type เนี้ยต้องเลื่อนผ่านจริงๆนะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะ เสียใจนะคะ เพราะมัน มันจะต้องมีความไม่พอใจ จากการตอบสนองของคนคนนี้แน่นอน คือคนมันคิดกันคนละแบบอะ นึกออกไหมคะ มันก็จะพอมันคิดกันคนละแบบ มันเดินกันคนละทาง เราก็จะรู้สึกว่าเขาไม่สนใจเรา อืม ถ้าเราเป็นคนที่ไปชอบเขานะ ไปชอบเขาหรือพึงพอใจในตัวเขาหรือปรารถนาความสัมพันธ์นี้นะ แล้วเราไม่ใช่คน type เนี้ย อืม จะต้องบอกว่าเราจะเป็นฝ่ายเสียใจแน่นอนนะคะ แต่ ถ้าคุณใช่ไปต่อ ไปต่อได้ ความสัมพันธ์นี้ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยสำหรับคนที่ เป็น ต้องบอกว่า ไทป์เดียวกันนั่นแหละค่ะ เพราะคนคนนี้เขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายด้วย เพื่อใครอีกคนหนึ่ง ถึงบอกว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเปลี่ยน แต่คุณจะต้องเป็นคนประเภทเดียวกับเขา เข้าใจใช่ไหมคะ คุณเองก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรให้ใครมากมายนะคะ มันแค่ปรับ ปรับอะเขาทำได้ คุณเองก็ทำได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนประเภทเดียวกัน แค่ปรับอะไรเล็กๆน้อยๆมันไม่ยากหรอกค่ะ เพราะคนมันเป็นคนแนวเดียวกันอะ มันคุยกันได้รู้เรื่องอยู่แล้วอะ เออ มันมองอะไร มันชอบเหมือนกันนะคะ มันเข้าใจไปในรูปแบบเดียวกันนะคะ มันไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยนกันเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ อย่างที่บอกผ่านเลยนะคะ เพราะไม่งั้นทะเลาะกันเสียใจแน่นอน เรา ถ้าเราเป็นคนที่อ่อนไหวด้วยแล้วนะคะ แล้วเป็นคนประเภทเดียวกับเขาเนี่ย อ่า อย่างที่บอกว่า ก็จะคิดว่าเขาไม่สนใจ เขาไม่ใช่ เอ่อ เขาไม่ ไม่เปลี่ยนอะไรให้เราเลย คือจริงๆเขาไม่ได้ผิดนะคะ เราเองก็ไม่ได้ผิด แต่มันคนละประเภทกันนะคะ คนละประเภทกัน แล้วถ้ายิ่งความคิดเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ มันจะยากไง การที่จะไปต่อ เพราะฉะนั้นเรามีคนของเรานะคะ ถ้าเราไม่ใช่ ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่คนของคุณน่ะ คุณเลื่อนผ่าน คุณรอนะคะ คุณรอ มันมีคนของคุณที่รออยู่แล้วนะคะ เราอย่าไปฝืนนะ ถ้าฝืนเราเองจะเป็นฝ่ายที่เสียเวลานะคะ ที่แม่หมอดูนะ อืม โอเค แม่หมอขอเปิดเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ อย่างที่บอกว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะ เขาก็เลยมีมุมมองว่า ถ้าอยากได้อะไร อยากประสบความสำเร็จกับอะไรนะคะ เขาจะลงมือทำ เขาจะไม่อ้อนวอน เขาจะไม่ร้องขอ เขาจะไม่เสียเวลา แม้แต่นาทีเดียวอะค่ะ เพื่อที่จะมาแบบขอพรนะ เขาจะไม่ใช่เชิงนั้นเลย เพราะว่ามุมมองของเขาคืออยากได้ต้องทำ อยากได้ต้องลงมือ จะเห็นผลนะคะ นี่ก็คือความจริง นี่ก็คือความจริงนะคะ แม่หมอต้องขอชื่นชมความคิดแบบนี้ เพราะนั้นนี่คือนิสัยนะคะ นิสัยที่อยู่ภายในลึกๆของเขาด้วยเช่นกัน เอ่อ โชคชะตาเนี่ย เขาเชื่อว่ามี ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เชื่ออะไรเลยนะ เขาเชื่อว่ามีนะคะ แต่เขาจะไม่รอ คือมีก็คือมีนะคะ ถึงเวลาโชคชะตาจัดสรรอะไรมา ก็จัด จัดสรรมาเลยนะ แต่เขาจะเดินหน้าเข้าหาโชคชะตาด้วย ถ้ารู้ว่าโชคชะตามันจะเป็นในทิศทางไหนเนี่ย เขาจะเดินหน้าเข้าหาเลย เอ่อ จะไม่รอว่าต้องรอจังหวะหรือว่ารอเวลานะคะ เขาจะไม่รออะไรแบบนั้น หากเขารู้ว่ามันสามารถทำได้เลยเขาทำนะคะ คนคนนี้เขาเน้นลงมือเนาะ แต่ว่าจะดื้อนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความดื้อความรั้นเยอะนะ อืม เยอะแล้วก็ มีการเอาตัวเองเป็น มันไม่ใช่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งหรือจุดศูนย์กลางนะคะ มันคล้ายกันน่ะ แต่ว่าพลังงานมัน มัน drop ลงมากว่า เยอะ เหมือนคนที่ มีความเชื่ออะไร ใน ในสิ่งที่ตัวเองเคยเผชิญมาแล้วเห็นผลน่ะค่ะ คือด้วย ด้วยชีวิตเนาะ ประสบการณ์ชีวิตของคนน่ะ ทุกคนแหละค่ะ เวลาที่ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วมันเห็นผล เขาก็จะเชื่อในสิ่งนั้น นึกออกใช่ไหมคะ เราเองก็เช่นกัน ในเมื่อเราลงมือทำไปแล้วอะ ด้วยสองมือเรา ด้วยสมองเราเนี่ย แล้วมันเกิดผล ด้วยตัวเอง เราได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง เราจะเชื่อเลยว่านั่นแหละคือคำตอบ คนคนนี้ก็เป็นแบบนั้นนะคะ อืม เพราะนั้นจะเปลี่ยนแปลงได้ยาก ถ้ามุมมองนั้นเขาได้ผ่านด้วยตัวเขาเองนะคะ เขาผ่านมาด้วยตัวเขาเองแล้วเห็นผลแบบนั้นน่ะ เขาจะเปลี่ยนความคิดได้ยากในจุดนั้น นอกจากว่าเขาต้องเผชิญเรื่องเดิม แต่ว่า อืม ผลลัพธ์มันออกมาในรูปแบบใหม่หรือเพิ่มเติมขึ้นน่ะ เขาถึงจะเปิดใจยอมรับนะคะ อืม คนประเภทนี้ จริงๆ เป็นคนเข้าถึงยากเหมือนกันนะ แล้วอยู่ด้วยยาก ซึ่งถึงบอกว่าคุณต้องเป็นคนประเภทเดียวกับเขาจริงๆ หรือใกล้เคียงกันมากๆนะคะ แต่แน่นอนล่ะค่ะ วันนี้เราถามว่าใครที่จะเข้ามา มันเป็นคนประเภทนี้ไง นะ ต้องถามตัวคุณ หากไม่ใช่คุณก็ ignore เขาไปนะคะ เออ หากคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ก็คนประเภทเดียวกันเลยนะคะ ก็ไปต่อเป็นมิตรภาพที่ดีกันนะคะ สามารถสานสัมพันธ์กันได้ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่อันตรายสำหรับคุณนะคะ แต่แค่ให้รู้เขารู้เราเอาไว้ตอนนี้เฉยๆว่า นะ บุคลิกเขา แล้วว่า แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเขานะ ความคิดทัศนคติมุมมองของเขามันเป็นประมาณนี้นะ อืม คนคนนี้เขามีความจริงจัง แล้วก็เด็ดเดี่ยว นะคะ เอ่อ หลายๆครั้งต้องบอกว่าถ้าคุณดีลกับเขาเนี่ย คำไหนต้องคำนั้นนะคะ คำไหนต้องคำนั้น เขาเองก็เป็นคนที่รักษาสัจจะวาจา อย่างที่บอกว่าเขาทำอะไรเขาต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้น อืม ถ้าเขาต้องพูดอะไรหรือสัญญาอะไรจริงๆออกมานะคะ มันต้องทำได้แน่นอนกับคนคนนี้นี่คือข้อดีนะ นะ ข้อดี แต่ข้อเสียคืออะไรล่ะ เอ่อ ถ้าเป็นฝ่ายเราพูดอะ เราต้องรักษาสัญญานะคะ อืม เราต้องทำให้ได้อะ ถ้าทำไม่ได้เราอย่าไปพูดนะ โอเคไหม กับคนประเภท ประเภทนี้นะคะ ทำไม่ได้ไม่ต้องพูดอะไรเลย ก็เฉยๆไป เอาให้มั่นใจก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะตัดสินเราหรือว่า บล็อกเราเลยนะ พยายามแบบ ไม่เข้าใกล้เรา แน่นอนไม่อยากให้เราเข้าใกล้แล้ว อืม เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาให้ คือเขาให้ความสำคัญกับคำพูดแล้วก็สัจจะวาจานะคะ เอ่อ สัจจะวาจาตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้รวมถึงว่าต้องซื่อสัตย์อะไรแบบประเภทนั้นหรอก ศีลธรรมอะไรเงี้ย ตัด ตัดไปก่อนเนาะ แต่หมายถึงว่า พูดอะไรก็ต้องทำ เออ เคยพูดอะไรก็ต้องทำให้ได้แค่นั้นเอง เออ บอกว่า ยกตัวอย่างนะคะ อืม บอกว่านัดกันห้าโมงเงี้ย ก็ต้องห้าโมงอะ นึกออกไหม แต่คราวเนี้ย ความเป๊ะตรงเนี้ย มันจะไม่เกิดปัญหาหรอกค่ะ ถ้าคุณเป็นคนประเภทเดียวกัน แค่นั้นเอง อ่า ถึงบอกว่าถ้าไม่ใช่ต้องเลื่อนผ่าน นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ อึดอัด อืม เบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา รู้สึกไม่มีความสุขอะไรแบบนี้ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ เฮ้ย ชิลกับชีวิต คนคนนี้เขาไม่ค่อยชิลกับ กับชีวิตเขานะคะ อืม เขาเคยชิลมาแล้วล่ะ แล้วมัน มัน มันไม่ได้เกิดประโยชน์ ถ้าเขาจะต้อง ปล่อยชีวิตเขาให้มัน เป็นไปตามครรลองกับทุกเรื่องเนี่ย เขาจะต้องอยู่ในจุดที่เขาถึงเป้าหมายแล้วอะ จะบอกว่าเขาตึงไหม เขาเป็นคนที่ตึงค่ะ แต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้น อืม ความที่เขามีเป้าหมายไงคะ มันเลยต้องตึง ถ้าเรามีเป้าหมายแล้ว แล้วเราไม่รักษากรอบตรงนี้เอาไว้แล้วหลุดอะ เมื่อไหร่มันจะไปถึงเป้าหมาย เข้าใจใช่ไหม เขาเป็นคนประเภทนั้นนะคะ อืม ใช่นะคะ แม่หมอต้องขอตอกย้ำนะคะว่าเขามีเป้าหมายจริงๆ แล้วก็ ยังคง ผูกรัดตัวเองไว้ในจุดที่ เอ่อ ทำงานทำเงิน ชีวิตของเขาอะค่ะ การสร้างเนื้อสร้างตัว นะคะ การ ให้ความสำคัญกับ เรื่องราวแบบนี้แหละค่ะ มาก่อนนะคะ ต้องตอกย้ำตรงนี้ เพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างชัดแล้วล่ะค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันกับคนคนนี้นะคะ คุณคุยกันได้สนุกแน่นอน รู้เรื่องแน่นอน ต่างคนก็ต่างก้มหน้าก้มตารับผิดชอบสิ่งที่ตัวเอง เป็นสิ่งที่ตัวเองมีเพื่อให้ไปบรร- บรรลุ แล้วถ้า ถ้ามันรู้จักกันขึ้นมาเนี่ย มันกลายเป็นคนสองคนเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กัน แล้วก็จับมือกันเพื่อ เดินไปถึงเป้าหมายด้วยกัน น่ะ มันก็ไม่ยากอะ ถ้าคุณเป็นคนประเภทเดียวกันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ภาพรวมนะคะของคนที่เข้ามาหาคุณเนาะ เป็นคนทุกธาตุได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าบุคลิกนะคะ แล้วก็นิสัย โดยประมาณเนี่ย ประมาณนี้เนาะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ ก็ยังไงก็ลองสังเกตดูแล้วกันว่าใช่หรือเปล่านะคะ ใช่หรือเปล่า แล้วก็ เเอ่อ คุณ ต้องเลือกเองตัดสินใจเองอะเนาะอืมซึ่งคุณจะเก็บเอาไว้หรือว่าคุณจะปล่อยไปไม่ไม่ได้เกิดผลนะคะไม่ได้เกิดผลนะ กับชีวิตคุณนะคะ อืมแค่ แค่นะคะมันอาจจะดีสำหรับใครบางคนที่ แอบลุ้นแอบรอก็ได้ว่า เอ่อจะพบเจอใครไหมเข้ามาในชีวิตแล้ว ยังสานสันเอ่อสานสัมพันธ์กันได้ไหมมันจะเกิดผลดีกับตัวคุณหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็แม่หมอก็บอกแล้วนะคะว่าคุณต้องเป็นคนประเภทไหนนะคะเพราะว่าคนคนลักษณะนี้น่ะต้องเป็นคนประเภท เดียวกัน อืมในรูปแบบนี้แหละค่ะอืมโอเคยังไงแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะว่าขอให้เจอความสัมพันธ์ที่ดีที่น่ารักนะคะถ้าสำหรับใครที่รอคอยอยู่เนาะ เอ่อแม้กระทั่งคนที่ไม่รอคอยก็ตามนะถ้าเข้ามาแล้วก็อยากให้ได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเพราะเราเห็นว่ามันสามารถเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆเลยในเรื่องของการทำงานนะคะ ในการใช้ชีวิตได้ค่อนข้างดีมากกับคนคนนี้เนาะแม่หมอเป็นกำลังใจนะคะดูแลสุขภาพไม่เจ็บไม่ป่วยสวัสดีครับ